ไฮ Tamago ครับ คลิปนี้จะเป็นอัปเดตสั้นๆของ Shadowverse World Beyond ครับ ล่าสุดเนี่ยได้มีการประกาศ Patch Nerf ออกมา อันนี้จะมีผลตอนวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาครับ การ์ดที่โดน nerf ก็คือ Maddening Bedison ครับ ถูก nerf จาก สอง mana เป็น สี่ mana ก็ถือว่าดีครับ ในที่สุดใบเนี่ยก็โดนสักทีเนาะ มันเป็นใบที่บอกว่าได้ สอง แล้ว heal สิบใส่ leader ฝั่งเราครับ แล้วก็จะได้ crest ที่บอกว่าเอ่อจะอยู่สอง turn ถ้าเกิดว่าเขาดาวของ crest อันเนี้ยมันหมดลงอะเนาะ คนที่ใช้ใบเนี่ยจะโดน สิบ damage เข้าหน้าครับ อืม มันเป็นใบที่ก่อนหน้าที่จะมี deck Crest Bishop อะมันก็ไม่ได้มีการ see play อะไรเนาะ มันแบบมีข้อเสียครับ ก็คือจะโดน สิบ damage แต่ว่าพอมี Crest Bishop มาเนี่ย มันกลายเป็นว่าไอ้ใบเนี่ย มันเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ เพราะว่า deck Crest Bishop อะมันสามารถที่จะแปะ crest ให้เต็ม ห้า ช่องได้ครับ แล้วก็เลี่ยงข้อเสียของใบนี้ได้เนาะ อืม ก็คือแปะเต็ม ห้า ช่องปั๊บ แล้วปาใบนี้ไป heal สิบแบบฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องรับ crest ของตัวการ์ดใบเนี้ยครับ ไม่ต้องโดนยิง สิบ damage อืม มันเลยเป็นใบที่ทุเรศมากๆใน deck Crest Bishop ครับอ่าตอนที่พวก deck midrange หรือว่า deck aggro มันจะปิดเกม deck Crest Bishop ได้แล้วเนี่ย คือแบบขาด damage อีกนิดเดียวอะเอออยู่ๆ Crest Bishop มันก็เอ่อแปะ crest อย่างอื่นให้เต็ม แล้วก็ปาใบนี้มาใบสองใบอะไรแบบนั้น แล้วก็ไอ้พวกเล่น deck midrange หรือ aggro อะไรพวกเนี้ยก็โดน Crest Bishop สวนตายไปอะไรไปครับ นั่นแหละมันปิดเกม Crest Bishop ยากมาก ตอนที่ใบเนี่ยมันสอง mana เนาะก็เลย <laughs> มีหลายคนที่ไม่โอเคมากๆครับกับไอ้ตัวใบนี้ อืม ก็ดีแล้วที่เขา nerf ครับ ทีเนี้ยมันจะใช้งานยากขึ้นเนาะเออคือมันยัง heal หนี lethal ได้เหมือนเดิมครับ แต่ว่าในตอนช่วงกลางเกม late game อะมันจะหาโอกาสปาใบนี้ยากขึ้น อืมเพราะว่าใช้ mana เยอะขึ้น ก่อนหน้านี้คือในตอนช่วง late game อะตัว deck Crest Bishop เขาก็นั่นแหละเนาะสามารถที่จะแปะ crest ใบเล็กๆไปได้ แล้วก็เหลือสอง mana มาให้ใบนี้ครับ แล้วตอนนั้น crest เต็ม ห้า ช่องแล้วด้วยเออเขาก็ปาใบนี้ไปแบบฟรีๆอะไรแบบนั้น ทีนี้มันก็ทำแบบนั้นยากขึ้นเนาะ เออ ก็ถือว่าดีครับ หวังว่าพอ Crest Bishop มันโดนแบบเนี้ย มันจะลงไป tier สองนะ อะไรประมาณนั้น แล้วก็หวังว่า speed เกมจะเพิ่มขึ้นด้วยครับ เพราะว่า meta ปัจจุบันในตอนเนี้ย speed เกมมันช้ามาก ช้าจนน่าเบื่อเลยครับ เวลาเจอพวก deck Crest Bishop หรือว่าเอ่อ deck Spell Boost อะไรแบบเนี้ยเนาะ เออมันฮิวยื้อได้แบบน่าเกลียดมากๆอะครับ อ่ะ ก็รอดูแล้วกันว่าสภาพหลังจากนี้มันจะเป็นอะไรยังไงเนาะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ